สวัสดีค่ะ ชื่อชนิดาภางามวิไลนะคะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ คณะอุตสาหกรรมอาหารและการบริการนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จะมาเรียนที่นี่ ส้มได้เรียนที่ อาแบค มรัตนบัณฑิตอะค่ะ แต่ด้วยความที่เราสมัครสาขาที่เราไม่ชอบ ก็เลยไปลงเรียน ไอ ที โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียเวลาไปหลายปี ช่วงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็คือไปเรียนไปเรียน แต่ก็ไม่ได้สนใจมาก จนวันนึงรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจอะค่ะ เราไม่ชอบ มันไม่ใช่ตัวเรา แต่เราก็ยังไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจนะคะ ก็เลยยังไม่ได้บอกที่บ้าน ว่าเราเนี่ยไม่เรียนแล้ว drop แล้ว แต่เราก็ยังอยู่ที่หอพัก อยู่ที่ห้อง เพื่อนเนี่ยเขาขึ้นแบบจะจบกันแล้วอะค่ะ ปีสอง ปีสอง ปีสามกันแล้ว จะปีสี่แล้วเนี่ย เรายังมานั่งแบบ ถ้าเรียน ถ้ากลับไปเรียนใหม่ก็ต้องเริ่มเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งใหม่เลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว เราไม่อยากทำตัวแบบนี้แล้ว เรากลับไปเรียนดีกว่า แต่คราวเนี้ยขอเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองรักละกัน ก็จริงๆแล้วเป็นคนชอบภาษานะคะ ตอนแรกสมัครภาษา เออ เรียนอิงกับโรงแรมไว้ สมัครไว้ แต่ก็ไม่ได้ลง ก็เลยคิดว่าเราจะไปสมัครภาษาอังกฤษเนี่ย เออ มนุษย์อิงอะค่ะ แทน แต่ว่าเป็นที่อื่น เป็นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ แต่ด้วยความที่ตอนที่สมัครไปเนี่ยมันยังไม่เปิดเทอม เอ่อ เราก็เลยไปหางานทำด้วยการนั่งรับจ้าง เอ่อ เฝ้าร้านเกมอะค่ะ ร้านอินเทอร์เน็ต เพราะด้วยความที่เราชอบด้านนี้ใช่ไหมคะ นั่งเล่นเกมทั้งวันเลยก็เลย ก็เลยแบบ อ่ะ เป็นงานที่เราทำได้ก็ไปนั่งเฝ้า เราก็นั่งเฝ้าไปเรื่อยๆ จนแบบเจอเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาโพสต์ เอาขึ้นมาแสดง เอ่อ บอกวิธีการทำอะไรเงี้ย มันซึ่งเราอ่านแล้วเราก็แบบรู้สึกว่ามันง่ายๆ แล้วก็เลยลองไปซื้อมาทำดูอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆค่ะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยคือพอทำร้านเกมเนี่ยเรา เราไม่ไหวแล้ว เรากลับบ้าน มาบอกพ่อกับแม่ว่า เออ เราไม่เรียนแล้วนะอะไรเงี้ย เราขอ drop ปีนึง เลยเอา เราก็เลยซื้อของเนี่ยค่ะมาทำที่บ้านอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบ เรารู้สึกว่ามีสมาธิกับมัน เราทำได้นาน เราอยู่กับมันได้นาน เรารู้สึกรัก แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราผลงานออกมาถึงแม้มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยค่ะ มันก็เป็นจุด จุดเปลี่ยนที่ว่าพอเราทำออกมาไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็เลยอยากรู้สึกว่าเราอยากแบบอยากไปเรียนเพิ่มเติมนะ ไหนๆชอบแล้วก็ไปเรียนให้มันเป็นแบบจริงจังไปเลย ก็ไปเจอ มหาวิทยาลัยนี้ค่ะสวนดุสิตซึ่งเขาเน้นในเรื่อง การทำอาหารเอ่อเน้นวิชาชีพนี้ เข้าไปศึกษาข้อมูลดู ซึ่งเอ่อคณะอุตสาหกรรมอาหารและการบริการนะคะจบมาเป็นเชฟโดยตรง แล้วก็สามารถทำงานเป็นนักโภชนาการได้เอ่อทำงานในโรงพยาบาลก็ได้เปิดร้านอาหารของตัวเองก็ได้ ทีนี้พอเข้าไปเรียนสักระยะหนึ่งอะค่ะได้มีการจัดการประกวดการแข่งขันอาหารขึ้นมาในมหาวิทยาลัยอะค่ะเราก็เลยลองเข้าไปสมัครดู เสร็จแล้ว ปรากฏว่า เราก็ชนะมาได้ที่สามได้เงินรางวัลมาเราก็รู้สึกว่า เออเรารู้สึกสนุกนะกับการที่ บรรยากาศที่มันแบบเข้าไปแข่งขัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นดี จากที่เราเคย เอ่อไม่เคยทำอะไรเลยแบบนี้จากที่แบบติดเพื่อนเล่นแต่เกมเล่น Camfrog เราได้มาทำแบบนี้ที่เป็นประโยชน์แล้วพ่อแม่เราภูมิใจ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันใช่ตัวเราแล้วแหละ ก็เลย สมัครคัดตัวไปเรื่อยๆจนมีวันวันหนึ่งนะคะ ทาง Thailand Culinary Academy อะค่ะนำทีมโดย Chef Wiman Leong ซึ่งเป็นบอร์ด ประธานบริหาร อันนี้นะคะเขาได้มารับสมัครคัดตัวที่มหาวิทยาลัยนี้แล้วซึ่งก็เลยได้ไปคัดตัว ก็เลยเป็นจุด จุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งใหญ่ๆนะคะที่ทำให้ส้มได้เข้าไปในทีมชาติไทย ส้มเข้าไปคัดตัวและติดทีมชาติโดยเชฟเขาให้ไปแข่งที่ประเทศออสเตรเลียค่ะเมืองเพิร์ธ ส้มได้ เอ่อเหรียญทองค่ะอันดับหนึ่งในการแข่งขัน main course ก็คืออาหารจานหลักนะคะภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง คืออาหารที่ปรุงเสร็จแล้วกรรมการทานเลยค่ะก็ชนะมา ในฐานะทีมชาติแล้วก็ภูมิใจรู้สึกรู้สึกดีและภาคภูมิใจตัวเองมากที่ ที่ได้ทำในสิ่งสิ่งนี้ถึงแม้ว่ามัน จะช้าเกินไป นะคะสำหรับคนอื่นแต่สำหรับส้มคิดว่าไม่ช้าค่ะ แล้วว่าและสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปก็คือจะตั้งใจ เรียน นะคะ แล้วก็ตั้งใจแข่งขัน ทำอย่างเงี้ยต่อๆไปจนกว่า จะจบอะค่ะถึงแม้เราจบไปแล้วเราก็ยังสามารถ หาความรู้เพิ่มเติมได้ ซึ่งความรู้นะคะมันเป็นสิ่งแบบ ไม่สายเกินไปไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ส้มใช่ไหมคะ
ค่ะใครอะคะน้องคือใคร
เออเออ พี่ส้มใช่ที่เป็นนักศึกษาเชฟใช่ไหมคะ ที่ไปได้รางวัลมา
ใช่ค่ะ
อ่ะ พวกหนูอยากจะให้พี่ส้มช่วยสอนวิธีการทำมัสมั่นได้ไหมคะ มัสมั่นไก่ ได้ไหม
แล้วทำไมพี่ต้องสอนอะคะ
คือ อยากชิมฝีมือค่ะ
อ๋อแล้วทำไมต้องเป็นมัสมั่นไก่ด้วยล่ะ
อ๋อได้ข่าว มันเป็นได้ข่าวมาว่าเป็นอาหารที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
อืมก็เลยอยากทำมันก็เลยอยากรู้วิธีการทำอันนี้อ๋อ
ค่ะ
ได้เลย
เริ่มจากอะไรดีคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะเริ่มจากอย่างแรกคือหยิบกระทะ
ใช่แล้ว
อย่างสองคือ
นี่นะคะเป็นการเตรียมวัตถุดิบ
อ่ะ เดี๋ยว
เขาเรียกว่า mise en place
มีซองพลัส
ใช่เป็นภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าการเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำให้พร้อมก่อนที่จะลงมือปรุง
ค่ะ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
ถั่ว กะทิ พริกแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มันฝรั่ง น้ำมะขามเปียก น้ำมันพืช ไก่
อันนั้นเขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่า ช้อนช้อนแต่ช้อนแปลกๆแปลกๆนิดนึง อ่าจุดแก๊สอือฮึ แก๊สรอกระทะร้อนไหมรอสิจ๊ะ รอให้กระทะร้อนๆอุ้ยหอมมากเลยยังอ๋อ
อ่ะกระทะน่าจะเริ่มร้อนแล้ว เราจะเริ่มโดยการ
เราจะเริ่มโดยการ แบบหนึ่ง
อ่ะ
ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ
น้ำมันพืชเล็กน้อย
ใช่
เพื่อ
เพื่อผัดกับพริกแกงให้ ให้หอม
นี่พริกแกงดูท่าทางแบบ
ใช่เลย
หอมมาก ทำยังไงคะเนี่ย หรือว่าสูตรลับ
ในพริกแกงนี้นะคะจะมีส่วนผสมของพริก หอมแดง ตะไคร้ข่า มีส่วนของกุ้งเล็กน้อยนะคะกุ้งด้วยใช่
มันหอมมากค่ะ อันนี้กระทะร้อนแล้ว
ร้อนแล้วใช่ไหมคะ ระวังไฟนิดนึงแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด
เราก็จะเอาไป
ส่วนมากนะคะคนเขาก็ จะเอาพริกแกงอะค่ะไป ไปผัดกับหัวกะทิให้แตกมันนะคะแต่ว่าพี่เลือกใช้ผัดกับน้ำมันให้ให้หอมก่อนนิดนึง เริ่มหอมเริ่มมีกลิ่นแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป
ใส่เนื้อไก่
ไก่เราตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะล้างให้สะอาดล้างให้สะอาด มันออฟจริงๆค่ะ ผัดเนื้อไก่นะคะ
การใช้ไฟนี่ใช้ไฟประมาณไหนคะ
ใช้ไฟอ่อนจ้ะ
แล้วขั้นต่อไปคือรอ
ขั้นต่อไปคือใส่กะทิ
ใส่กะทิ ว้าว ใช้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้นะคะกะทิใช้ประมาณ เอ่อสองร้อยห้าสิบ มิล
พี่มีเคล็ดลับอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมที่ทำแบบให้อร่อย
จริงๆแล้วเคล็ดลับจริงๆนะคะเราจะมีการใส่ ใบกะวานใบใบกะวานหรือใบเบลีฟนะคะหนึ่งใบเพื่อให้หอมแล้วก็ใส่ผิวของส้มซ่าส้มซ่า
เพื่อ
ใช่ค่ะเพื่อดึงความหอมออกมาเหมือนกัน
ต่อไปจะเป็นการใส่อะไรคะ
ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเก็บให้มันเรียบร้อย นี่เราเห็นว่าไก่เริ่มสุกแล้วใช่ไหม
อ่าไก่เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกเราใส่มันฝรั่ง
ใส่มันฝรั่งมันฝรั่งต้องหั่นประมาณชิ้น
ชิ้นใหญ่นิดนึงอะค่ะเพราะว่ามัน มันใช้ในการมันใช้เคี่ยวใช่ไหมถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเนี่ยมันฝรั่งก็จะเละแกงมัสมั่นเนี้ยค่ะสามารถทานเปล่าๆได้โดยไม่ต้องทานกับข้าวสวยเพราะว่าเรามีแป้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคือมันฝรั่ง
สารอาหารครบ
ใช่
อืม
แต่ว่าคนไทยส่วนมากเขาจะติดข้าวใช่ไหม
ใช่
ติดข้าว
อันนี้เราก็คนคนคน
ใช่คนให้
เป็นอาหารที่ต้องการเวลามาก
อ่านี่ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วมันเริ่มสุกแล้ว
ดูยังไงคะว่ามันสุกมันมีเคล็ดลับอะไรไหมหรือว่าก็ อยากรู้ใช่ไหมค่ะ มันสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้จ้ะ มันจิ้มยากมากเลยว้ายจิ้มแล้วมันร่วงออกจากส้อมอ่ะอ่ะไอ้สงสัยมันจะจิ้มเข้าอะค่ะแล้วก็หลุดออกจากส้อมได้ง่ายอ๋อออกจากก็คือมันหลุดได้ง่ายใช่มันมันจะเนื้อมันไม่ค่อยแน่นมันจะเริ่มแบบใช่มีรสชาติเป็นแค่กลางแล้วก็ใส่รสด้วยน้ำตาลน้ำมะขามเปียกมะขามเปียก
มะขามเปียกใส่นิดเดียวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะใส่ให้มันมีความเปรี้ยวพอดีเมื่อกี้พี่แอบปรุงไปแล้วนิดนึงพี่ก็เลยใส่นิดเดียว
อันนี้คือน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ พอเริ่มปรุงรสใช่ไหม ใส่น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลา นิดเดียว
ประมาณ สองช้อนโต๊ะครึ่ง
แล้วก็
ทำไรจ้าคุณหนู
ขั้นตอนต่อไปคือ
อะไรนะ
เราต้องปรุงให้มัน
ใช่จริงๆแล้ว
นี่คือการปรับเปลี่ยนรสชาติเหรอ
จริงๆแล้ว
ระหว่างเคี่ยวไป
เวลาทำอาหารเราควรจะมีการตวงส่วนผสมให้มันพอดี
เราก็รอ
สุดท้ายนะคะมันเริ่มที่จะเปื่อยแล้วไก่ก็นุ่มแล้วแล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไป
ใส่ถั่วอันนี้คือส่วนส่วนผสมสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะอ่ะลองชิม
โอ้ว้าว
เป่านิดนึงร้อนอย่าทำหกใส่มือพี่นะ
<laughs>
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ
จริงแล้วเหรอพี่เบื่อมากเลยคำเนี้ยพี่ได้ยินทุกวันทุกวันนะพี่เบื่อ
แต่ให้บอกว่าไงอ่ะก็ก็งั้นงั้นมันก็ไม่ใช่มันก็ผิดความจริง
โกหกปะเนี่ยหลบตา
ไม่ไม่ไม่โกหกมองตาได้เลย
อือฮึเสร็จแล้ว
ขอถามอีกความลับหนึ่งเลย
ได้เลยจ้ะ
เคล็ดลับที่สุดยอดที่มันเจ๋งที่สุดในการทำมัสมั่นคืออะไรคะ
เคล็ดลับที่เจ๋งๆเลยนะ
มันต้องใส่อะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะต้องใส่ใส่ใจ
มัสมั่นไก่ของเราเสร็จแล้วค่ะ
นี่จ้า
นี่
Two birds on a wire. One tries to fly away, and the other watches up close from that wire. He says he wants to as well, but he is a liar. I'll believe it all. There's nothing I won't understand.